สำหรับบัญชีชั้นสูงสองวันนี้นะคะ เราก็คงจะได้ขึ้น เล่มใหม่นะคะแล้วก็เริ่มต้นบทที่หนึ่งเลย ในเรื่องของการรวมธุรกิจ สำหรับการรวมธุรกิจนี้นะคะก็ เป็นวิธีการขยายกิจการอีกแบบหนึ่ง จริงๆแล้วการขยายกิจการ ตัวนักศึกษาเองนะคะก็ได้เรียนมาในหลายรูปแบบแล้ว ตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียนในสมัยปวชนะคะคือเกี่ยวกับกิจการเจ้าของคนเดียว พอต่อมาเราก็ได้เห็นว่ามันก็เปลี่ยนแปลงสภาพมาเป็นห้างหุ้นส่วน เพราะว่าถ้าเขาต้องการให้กิจการใหญ่โตขึ้นก็สามารถเอาเจ้าของคนเดียวกับเจ้าของคนเดียวมารวมกันก็กลายเป็นห้างหุ้นส่วนพอต่อมาอยากจะขยายกิจการอีกก็สามารถในรูปแบบของบริษัทได้ หรือแม้กระทั่งการร่วมค้าก็ถือว่าเป็นการขยายกิจการอย่างหนึ่งได้เช่นเดียวกัน แม้กระทั่งวิธีเรื่องของการฝากขายการฝากขายนั้นก็เป็นเรื่องของการขยายการตลาดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะต้องการ เรียกว่าขยายกิจการนั่นเองหรือพอเรามาเรียนเกี่ยวกับ สำนักงานใหญ่สาขาเราก็จะเห็นว่าสำนักงานใหญ่นั้นมีโอกาสตั้งแต่ตั้งตัวแทนทำไมเขาถึงต้องตั้งตัวแทนก็เพราะว่าเขาต้องการขยายกิจการของเขาต้องการเพิ่มยอดขายต่อมาก็ตั้งเป็นสาขามากขึ้นก็มีแต่จุดประสงค์เหล่านี้เข้ามา คราวนี้ พอเราก็ต้องมาถึงว่าถ้าหากว่าเป็นรูปแบบที่บริษัท กับบริษัทมารวมกันเราก็จะใช้เรื่องของคำว่าการรวมธุรกิจ นะคะ หนูสามารถดูได้จากใน หน้าหนึ่งนี้เลยนะคะหน้าแรกเลยดูจากความหมายสามารถดูจากในย่อหน้าที่สองได้ให้ดูจากความหมายนะคะเขาบอกว่าเอาว่าตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่สามนะคะที่บอกว่าการรวมธุรกิจหมายถึง รายการหรือเหตุการณ์อื่นใดซึ่งทำให้ผู้ซื้อได้มีการควบคุมธุรกิจหรือกลุ่มธุรกิจ รายการซึ่งเป็นเอ่อเป็นการควบรวมจริง หรือเทียบเท่าการควบรวมก็ถือว่าเป็นการรวมธุรกิจตามมาตรฐานฉบับนี้ ให้เราสังเกตนะคะเป็นการรวมธุรกิจแม้กระทั่งควบรวมจริงหรือแม้กระทั่งเป็นการเทียบเท่าก็ถือว่าเป็นการรวมธุรกิจ ครูจำเป็นจะต้องให้ความหมายตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นความหมายตามมาตรฐานรายงานทางการเงิน คราวนี้หนูสามารถเปิดหน้าต่อไปได้นะคะดูวัตถุประสงค์เขานิดนึง นะคะเขาก็บอกว่าเพื่ออะไรล่ะทำไมจึงต้องรวมธุรกิจ เนาะรายละเอียดสามารถอ่านเองได้นะคะข้อที่หนึ่งก็คือประหยัดต้นทุนข้อที่สอง ขยายการตลาดของสินค้าข้อที่สามลดความเสี่ยงข้อที่สี่ลดการแข่งขันเพราะฉะนั้นการที่เขารวมกิจการก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในจุดประสงค์สี่ข้อนี้เท่านั้น นะคะ อันนี้เรามาดูว่าแล้ววิธีการรวมธุรกิจ การรวมธุรกิจนี้นะคะเขาจะมีวิธีกระทำได้ นะใหญ่ๆเลยนะคะก็มีอยู่ เออเขาจะทำอยู่สองวิธี วิธีแรก การซื้อสินค้า โทษนะคะวิธีแรกคือการซื้อสินทรัพย์ การซื้อเอ่อแล้วก็การซื้อหุ้นทุน หนูเปิดดูได้นะคะในหน้า หนึ่งขีดสาม แล้วก็ต่อไปหน้า หนึ่งขีดสี่ ดูหัวข้อใหญ่นะคะ นะคะการซื้อสินทรัพย์การซื้อสินทรัพย์คืออะไร นะคะ การซื้อสินทรัพย์นะคะลักษณะคืออะไร ลักษณะก็คือบริษัทหนึ่งสมมุติว่าบริษัท A ไปซื้อสินทรัพย์บริษัท B พอเขาซื้อสินทรัพย์บริษัท B ปั๊บนะคะ บริษัทใดบริษัทหนึ่งจะถูกปิดไปโดยปริยายก็จะเหลือเพียงบริษัทเดียวเพราะฉะนั้นครูจึงใช้บอกว่า A บวก B จะเป็น A หรือเป็น B ก็ได้ จะเป็น A หรือเป็น B ก็ได้ การซื้อสินทรัพย์นะคะ A บวก B ก็จะเป็น A หรือ B คือเหลือแค่ ธุรกิจเดียว นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือ เขาใช้คำว่า A บวก B คือ A ซื้อ B พอซื้อเสร็จปั๊บเป็นธุรกิจใหม่คือเป็น C นะคะ ตัวแรกนี้นะคะตัวบนนี้เราเรียกว่าการควบกิจการ นะคะตัวบนนี้นะคะเราเรียกว่าการควบกิจการเป็นการควบ นะคะอันนี้เราเรียกว่าการควบ กิจการ ส่วนในข้างล่างนี้นะคะถือว่าเป็นการรวม กิจการ ลักษณะอย่างนี้นะคะ จะมีบริษัทหนึ่งเราเรียกว่าผู้ซื้อ อีกบริษัทหนึ่งเราเรียกว่าผู้ ถูก ซื้อ ก็จะเป็นผู้ซื้อกับผู้ถูกซื้อเช่น A เป็นผู้ซื้อ B เป็นผู้ถูกซื้อพอ A ซื้อ B ก็จะเหลือ A B ก็จะถูกปิดไปเป็นต้นหรือว่า B ซื้อ A B ซื้อจาก A A จะถูกปิดไปก็จะเหลือ B แต่ถ้าหากว่าเป็นการรวมกิจการ ถ้าเป็นการรวมกิจการ นะคะเขาจะตั้งบริษัท ใหม่ขึ้นมาบริษัทหนึ่งเพื่อซื้อ A และซื้อ B ก็กลายเป็นกิจการใหม่คือเป็น C เราเรียกว่าการรวมกิจการ นะคะ ย้ำนะคะเป็นการซื้อสินทรัพย์ เป็นการซื้อสินทรัพย์ ต่อไปนะคะ การซื้อหุ้นทุน ลักษณะการซื้อหุ้นทุนนั้น นะคะจะมีลักษณะเฉพาะของเขาอย่างหนึ่ง นะคะให้สังเกตนะคะซื้อหุ้นทุน ไม่ใช่ซื้อไม่ใช่ซื้อตัวสินทรัพย์นะคะซื้อหุ้นทุน นั่นก็หมายความว่ายกตัวอย่างเช่น A นะคะบริษัท A ซื้อ หุ้น นะคะซื้อหุ้นบริษัท B ถามว่าเมื่อบริษัท A ซื้อหุ้นบริษัท B A จะสามารถ ซื้อได้อย่างไรบ้างก็ซื้อได้สองอย่างถ้าสมมุติว่า A สมมุติว่า A ซื้อทั้งหมดเลย นะคะซื้อ หุ้นทั้งหมด ความหมายคำว่าทั้งหมดคืออะไรทั้งหมดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่า A ซื้อ หุ้นของบริษัท B นะคะสมมุติว่าซื้อหุ้นเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้คำว่าซื้อบางส่วน คือซื้อไม่ครบร้อยนะคะเราเรียกว่าบางส่วน สมมุติว่าซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะคะ ในกรณีเช่นนี้ เราเรียก A ว่า บริษัทใหญ่ เรียก B ว่าบริษัทย่อย นะคะลักษณะการซื้อหุ้นตรงนี้อันนี้เราเรียกว่า บริษัทใหญ่ อันนี้เราเรียกว่าบริษัทย่อยนี่เช่นเดียวกันนะคะบริษัทใหญ่ แล้วก็บริษัทย่อย จะมีลักษณะต่างออกไปนะคะ อันแรกเป็นการซื้อสินทรัพย์ อีกบริษัทหนึ่งที่ถูกซื้อจะสลายตัวไปแต่วิธีการซื้อหุ้นทุน A ไปซื้อ B B ก็ยังคงเป็น B เพราะว่า B เป็นนิติบุคคลอยู่แล้ว A เป็นนิติบุคคล B ก็เป็นนิติบุคคล คราวนี้วิธีการซื้อหุ้นทุนนักศึกษาคงจะจำได้ตอนที่เรียนบัญชีชั้นกลางหนึ่งมานะคะวิธีการก็คือเมื่อบริษัท A ซื้อหุ้นในบริษัท B เขาจะเดบิตบัญชีเงินลงทุน เขาไม่ใช่เป็นผู้ซื้อสินทรัพย์ ถ้าผู้ซื้อสินทรัพย์เนี่ยนะคะเขาจะรับโอนสินทรัพย์มาแต่ถ้าหากซื้อหุ้นทุนเขาจะถือว่าเป็นเงินลงทุน นะคะเขาจะต้องถือว่าเป็นเงินลงทุน ดังนั้นนะคะกรณีที่เป็นการซื้อหุ้นทุนนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าซื้อทั้งหมด บริษัทใหญ่ก็สามารถควบคุม บริษัทย่อยคือควบคุมบริษัท B ได้ควบคุมในที่นี้คือควบคุมในแง่ทางด้านการบริหารงาน แต่การดำเนินงานบริษัท B หรือบริษัทย่อยยังสามารถดำเนินงานด้วยตัวเองเพราะว่ามีสภาพเป็นนิติบุคคล ส่วนถ้าเป็นกรณีถ้าซื้อบางส่วนซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในกรณีที่ซื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีข้อสังเกตว่า แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างไร นะคะ ที่เหลือ นะคะ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเรียกว่า เอ็น ซี ไอ เอ็น ซี ไอ นี้คือ non controlling interest non controlling interest ก็คือส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม ดังนั้นบริษัทใหญ่ที่ถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่าเป็น ซี ไอ คือ controlling interest เอ่อ ตรงนี้นะคะ เอ่อ จะได้อธิบายเอาไว้อยู่ในหน้า หนึ่งขีดเก้า ซึ่งสามารถ เอ่อ นักศึกษาสามารถที่จะไปเปิดดูได้นะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งขีดเก้า พูดถึงเรื่องของ non controlling interest กับ controlling interest แต่ตรงนี้ครูมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังเพราะด้วยเหตุผลว่ามันต่อเนื่องกัน นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นการซื้อหุ้น คือบริษัท A ซื้อหุ้นในบริษัท B สามารถซื้อได้ทั้งหมดกับซื้อได้เป็นบางส่วน ซื้อได้ทั้งหมดกับซื้อได้เป็นบางส่วน ถ้าซื้อได้ทั้งหมดก็มีอำนาจควบคุมบริษัท B ทั้งหมด แต่ควบคุมในเชิงบริหาร ไม่ใช่ควบคุมในวิธีดำเนินการ นะคะ ในกรณีถ้า A ซื้อหุ้นของ B บางส่วน นะ ส่วนที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะซื้อหุ้นในลักษณะสามารถควบคุมได้ เราจึงเรียกว่า ซี ไอ แล้วก็จะเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่า ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม นะ อยากให้นักศึกษาต้องเข้าใจตรงนี้ ให้ให้ให้เข้าใจตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการซื้อหุ้นตรงนี้ ให้เราเข้าใจแนวคิดเอาไว้ก่อน ซึ่งจะได้เรียน โดยหลักเลยคือตั้งแต่บทที่สาม บทที่สี่ บทที่ห้า เราจะได้เรียนในเรื่องตรงนั้น ซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้โดยเฉพาะ นะคะ คราวนี้พอต่อมา <coughs> เรารู้วิธีการรวมธุรกิจแล้ว เราก็มาดูต่อว่าแล้ววิธีการบัญชีล่ะ สำหรับวิธีการบัญชีนั้นนะคะ ก็ จะมีอยู่สองวิธีเช่นเดียวกัน ในวิธีซื้อ วิธีซื้อก็มาจากไหน ก็คือวิธีนี้นั่นเอง ก็คือนี้นะคะ วิธีซื้อตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นะคะ นะคะ วิธีซื้อนะคะก็คือ ซื้ออะไรซื้อสินทรัพย์กับซื้อหุ้นทุน เราก็เรียกว่าวิธีซื้อเพราะฉะนั้นวิธีซื้อก็ยังคงประกอบด้วย เอ่อ เอ่อตัวที่ว่าซื้อโดยอะไรคะตัวซื้อสินทรัพย์กับซื้อหุ้นทุน ยังเหมือนเดิมนะคะคือ ซื้อ สินทรัพย์ นะคะกับซื้อหุ้นทุน นะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าวิธีรวมส่วนได้เสีย สำหรับวิธีรวมส่วนได้เสียนั้น ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็ได้อธิบายไว้ว่า มัน เกิดค่อนข้างจะยาก ดังนั้นนะคะครูก็เลยจะไม่สอนเรื่องนี้ครูก็จะเน้นเฉพาะเรื่องของวิธีการซื้อคือซื้อสินทรัพย์กับซื้อหุ้นทุนเป็นหลักที่เราจะเรียนเรื่องการรวมกิจการนะคะ เออหรืออีกครั้งหนึ่ง ซื้อสินทรัพย์นี้ ซื้อสินทรัพย์ นะคะการซื้อสินทรัพย์นี้นะคะเราจะอยู่ในบทที่สอง นะคะวิธีการลงบัญชีจริงๆจะอยู่ในบทที่สอง ส่วนซื้อหุ้นทุนจะอยู่ใน บทที่สาม สี่ ห้า นะคะให้เราเข้าใจตรงนี้เอาไว้ นะคะ